สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับกองทัพอากาศเปิดรับสมัครบุคคลเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศประจำปีการศึกษา 2567 ทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่ www.atts.ac.th ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศประจำปีนี้นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับคือ 1. ประเภทบุคคลพลเรือนนะครับคุณสมบัติของผู้สมัครจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีและไม่เกิน 20 ปีเกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2547 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2549 เท่านั้นนะครับเราจะใช้ปีพ.ศ.นะครับก็คือเกิดปี 47 ถึงปี 49 ถึงจะตรงคุณสมบัติในการสมัครสอบนะครับส่วนคุณวุฒิการศึกษาสำเร็จการศึกษาหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนสุดท้าย โดยจะต้องจบการศึกษาก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 และต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.00 หรือสำเร็จการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกศน.นะครับเทียบเท่าคุณวุฒิม.ปลาย หรือกำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนสุดท้าย โดยลงวันจบการศึกษาก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.00 เช่นกันนะครับหรือสำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือกำลังศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ภาคเรียนสุดท้าย โดยลงวันจบการศึกษาก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 2517 และมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 2.00 สรุปก็คือคุณวุฒิที่ใช้ในการสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศก็คือ วุฒิม.6 เทียบเท่าทั้งกศน.ปวช.ได้หมดทุกสายสาขานะครับแต่เกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 ส่วนคุณสมบัติพื้นฐานก็คือเป็นชายโสดมีสัญชาติไทย บิดามารดามีสัญชาติไทยโดยการเกิด ถ้าบิดาเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรหรือนายทหารชั้นประทวน ที่เป็นสัญชาติไทยโดยการเกิดแล้วมารดาจะมิใช่ผู้ที่เป็นสัญชาติไทยโดยการเกิดก็ได้นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของประเภทบุคคลพลเรือนนะครับ ส่วนคุณสมบัติกลุ่มที่2นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มของประเภททหารกองประจำการสังกัดกองทัพอากาศและสังกัดหน่วยงานอื่นในกระทรวงกลาโหมที่สมัครใจเข้ารับราชการในกองประจำการ ในกลุ่มตรงนี้นะครับเราจะให้สิทธิ์ของทหารกองประจำการครับในส่วนที่สังกัดกองทัพอากาศและสังกัดหน่วยงานอื่นในกระทรวงกลาโหมซึ่งหมายความว่า เป็นทหารกองประจำการในส่วนของกองทัพบกและกองทัพเรือนะครับซึ่งสามารถจะมาสมัครสอบได้โดยจะต้องมีคุณสมบัติคือ เป็นทหารกองประจำการที่สมัครใจเข้ารับราชการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษก็คือด้วยระบบออนไลน์หรือโดยวิธีร้องขอณวันตรวจเลือก ซึ่งอยู่ระหว่างประจำการหรือหลังปลดประจำการ อายุต้องไม่เกิน 24 ปีนะครับก็คือไม่เกิดก่อนปี 2543 การสมัครใจเข้ารับราชการสมัครโดยวิธีออนไลน์นะครับหรือในวันตรวจเลือกทหารก็ไปยื่นความจำนงขอสมัครเข้ารับราชการในกองประจำการในส่วนตรงนี้นะครับ ช่วงระหว่างประจำการ 6 เดือนหรือ 1 ปีหรือหลังปลดประจำการไปแล้วนะครับถ้าอายุไม่เกิน 24 ปีก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถสมัครสอบได้ส่วนคุณวุฒิการศึกษา ก็เหมือนกันครับจะเหมือนกับประเภทบุคคลพลเรือนเลยก็คือ มีวุฒิการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับม.6 หรือเทียบเท่ากศน.ปวช.มีเกรดเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 นะครับตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครสอบได้เช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่ถามมาว่าผมประจำการอยู่จะสามารถสอบได้ไหมตอนนี้ผมเป็นทหารสามารถสอบได้ไหมนะครับก็จะอยู่ในเงื่อนไขนี้ถ้าท่านเป็นทหารที่ท่านสมัครใจเข้ามาตอนนี้ประจำการอยู่ก็สามารถสมัครสอบได้นะครับถ้ามีคุณวุฒิตอนปลายนะครับหรือเทียบเท่าแล้วก็อายุไม่เกิน 24 ปีก็สามารถสมัครสอบได้ในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่3นะครับเป็นประเภททหารกองประจำการสังกัดกองทัพอากาศที่รับราชการในกองประจำการครบ2ปี ในกลุ่มนี้จะให้สิทธิ์ของทหารประจำการในส่วนของกองทัพอากาศนะครับที่มีเวลารับราชการในกองประจำการครบ2ปี ซึ่งอยู่ระหว่างประจำการ นับตั้งแต่วันประจำการนะครับจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 หรือหลังปลดประจำการครับถ้าอายุไม่เกิน 24 ปีไม่เกิดก่อนปีพ.ศ. 2543 ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถสมัครสอบได้นะครับคุณวุฒิการศึกษาก็เช่นเดียวกันครับสำเร็จ หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะครับทั้งกศน.ปวช.นะครับทุกสายการเรียนผลการเรียนต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 เช่นกันนะครับ ในส่วนกำหนดการรับสมัครนักเรียนจ่าอากาศประจำปี 2567 เราเปิดรับสมัครวันที่ 1 ธันวาคม 2516 ถึง 31 มกราคม 2567 ทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่ www.atts.ac.th เพียงช่องทางเดียวนะครับสอบภาคแรกนะครับสอบภาควิชาการในวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:00 ถึง 15:30 ณ ศูนย์สอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ สำหรับขั้นตอนการรับสมัครนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ www.atts.ac.th .th นะครับ อ่านรายละเอียดต่างๆที่แสดงนะครับ ก็จะมีข้อมูลคุณสมบัติกำหนดการ มีคำแนะนำต่างๆนะครับ มีคู่มือ ในส่วนตรงนี้ก็อยากให้ผู้สมัครอ่านให้เข้าใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกเข้าสู่ระบบรับสมัครออนไลน์นะครับ ที่มีปุ่มอยู่ตรงกลางนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ในส่วนตรงนี้ก็จะมีเมนูแบบฟอร์มเอกสารต่างๆนะครับ คุณสมบัติผู้สมัคร ข้อมูลเหล่าทหารนะครับ การสอบการตรวจร่างกายทางการแพทย์ ในส่วนตรงนี้ก็อยากให้อ่านให้ละเอียดนะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วทางด้านขวามือนะครับ บนสุดก็จะมีการเข้าสู่ระบบรับสมัครออนไลน์ ให้คลิกเข้าปุ่มตรงนี้ไปนะครับสำหรับผู้ที่เข้าสมัครผ่านทางแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ทางหน้าจอของท่านก็จะเป็นรูปแบบนี้ ให้สังเกตที่ขีด3ขีดตรงมุมขวาด้านบนนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ขีด3ขีดก็จะปรากฏเมนูขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็จะมีแบบฟอร์มเอกสาร คุณสมบัติผู้สมัครข้อมูลเหล่าทหาร ข้อมูลการสอบนะครับต่างๆ ตรงนี้ให้ศึกษาทำความเข้าใจอ่านให้ละเอียด หลังจากนั้นให้คลิกเข้าสู่ระบบรับสมัครออนไลน์ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วในส่วนของหน้าแรกนะครับ ให้กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ในส่วนตรงนี้นะครับ และให้ใส่ตัวอักษรที่เห็นดังภาพนี้ครับ ภาษาอังกฤษใส่ในช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปโหลดรูปภาพของผู้สมัครนะครับ ทางด้านซ้ายมือ รูปภาพอันนี้อาจจะเป็นรูปชุดนักเรียน ชุดนักศึกษา หรือชุดสุภาพนะครับ เน้นชุดสุภาพ งดใส่เสื้อคอกลมนะครับ ให้ใส่เสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อคอปกนะครับ เป็นรูปถ่ายติดบัตรนะครับ เอารูปถ่ายที่เป็นรูปถ่ายท่องเที่ยวธรรมชาติไม่ต้องถ่ายมานะครับ แล้วก็จะมีทางด้านขวามือก็จะเป็นให้อัพบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้ก็คือให้ถ่ายจากบัตรประชาชนเลย ไม่ต้องถ่ายจากบัตรกระดาษ A4 นะครับ ให้ถ่ายบัตรประชาชนแล้วจัดรูปแบบให้เป็นแนวนอนนะครับ บางท่านส่งรูปมาเป็นรูปเอียง รูปแนวตั้งมานะครับ เน้นนะครับ ตรงนี้ให้สำรวจก่อนนะครับ แล้วก่อนอัปโหลดรูปภาพ แต่ถ้าอัปโหลดมาแล้วรูปภาพที่ไม่เรียบร้อยไม่เหมาะสม เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจนะครับ แล้วจะแจ้งไปว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านให้ผู้สมัครเข้ามาระบบอีกรอบนะครับ เพื่อทำการแก้ไขรูปภาพตามที่เราแจ้งไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็กดปุ่มถัดไปครับ เมื่อเข้ามาถึงในหน้านี้นะครับจะเป็นเมนูของประเภทผู้สมัครนะครับท่านจะต้องเลือกเมนูในการเข้าสมัคร ตามคุณสมบัติของท่านนะครับกลุ่มที่1จะเป็นบุคคลพลเรือนนะครับอายุ 18-20 ปีนะครับ เกิดระหว่างปีพ.ศ. 47 ถึง 49 กลุ่มที่2นะครับทหารกองประจำการสังกัดกองทัพอากาศและสังกัดหน่วยงานอื่นในกระทรวงกลาโหม นะครับเป็นทหารที่สมัครใจเข้ารับราชการในกองประจำการนะครับก็คือทั้งในส่วนของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศที่สมัครใจเข้ามานะครับอยู่ระหว่างประจำการหรือหลังปลดประจำการ ก็สามารถสมัครตรงนี้ได้นะครับเน้นย้ำอายุไม่เกิน24ปีนะครับ กลุ่มที่3อันนี้จะเป็นในกลุ่มของทหารกองประจำการ เฉพาะสังกัดกองทัพอากาศเท่านั้นนะครับที่รับราชการในกองประจำการมาแล้วครบ2ปีนะครับครบ2ปีให้สมัครที่กลุ่มที่3นี้นะครับ ดังนั้นให้เลือกสมัครได้เพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับแค่คลิกเลือกเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับในส่วนแรกก็คือให้ทุกคนกรอกวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครนะครับจะมีข้อมูลอยู่นะครับให้เลือกตาม drop down list นี้ได้เลยนะครับพร้อมกับใส่ข้อมูลบางท่านอาจจะยังเรียนอยู่ภาคเรียนสุดท้ายเกรดเฉลี่ยอาจจะยังไม่ออกนะครับก็ไม่เป็นไรครับเว้นช่องว่างไว้นะครับแล้วก็ จะมีการกรอกข้อมูลพื้นฐานของผู้สมัครครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่วนสูงน้ำหนักนะครับในส่วนนี้ก็คือ กรอกตามเมนูได้เลยครับ บุคคลที่สามารถติดต่อได้นะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยในส่วนคนที่ ขอรับสิทธิคะแนนเพิ่มพิเศษนะครับถ้ามีก็ให้ติ๊กตรงนี้ครับว่าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีเท่าไหร่ แล้วก็เป็นบุตรข้าราชการทหารหรือลูกจ้างนะครับที่มีวันทวีคูณหรือผ่านศึกสงครามมีใบรับรองมานะครับก็ให้ติ๊กเลือกตรงนี้ครับหลังจากนั้น ก็ให้กดถัดไปนะครับส่วนสิทธิการขอคะแนนเพิ่มพิเศษนั้น เราจะตรวจจากเอกสารเป็นหลักครับก็คือให้ผู้ที่จะขอยื่นสิทธิตรงนี้ ให้ส่งเอกสารนะครับก็คือเป็นใบสมัครนะครับแล้วก็เอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าท่านมีสิทธินี้นะครับส่งกลับมาที่โรงเรียนจ่าอากาศครับก็คือส่งมาที่นายทหารกำลังพลโรงเรียนจ่าอากาศครับเลขที่ 171/1 นะครับแขวงสนามบินนะครับเขตดอนเมืองกรุงเทพ10210นะครับวงเล็บมุมซองว่า ส่ง เอกสารคะแนนเพิ่มนะครับตั้งแต่ วันที่สมัครนะครับจนถึงวันสุดท้ายคือ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านตามปัจจุบันนะครับใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายก็จะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจนะครับต่อกระบวนการรับสมัครนะครับให้ท่าน ตอบแบบสอบถามตามนี้ได้เลยครับ ในส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับให้ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับเพื่อยืนยันข้อมูลในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันข้อมูลครับเพื่อเป็นการส่ง เมื่อส่งเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นเป็นรูปใบสมัครนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายของตัวท่านเองนะครับมีใบสมัครมีข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ก็คือให้ปริ้นออกมานะครับ เพื่อ นำใบที่แจ้ง ด้านล่างนี้ครับจะมี QR code เพื่อนำไปชำระเงินค่าสมัครได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ 7-Eleven ได้ทุกสาขา ก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ผู้ที่ไม่ได้ชำระเงินค่าสมัครสอบภายในวันที่กำหนด จะไม่มีสิทธิ์เข้าสอบนะครับดังนั้น น้องๆที่สมัครแล้วอย่าลืมไปชำระเงินนะครับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา บางท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วลืม จนถึงเวลาวันที่สอบท่านไม่ได้ชำระเงินตามที่กำหนดก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าสอบนะครับก็จะพลาดโอกาสนี้ไป นะครับ ส่วนผู้ที่สมัครและชำระเงินเสร็จแล้วจะสามารถเข้ามาพิมพ์บัตรประจำตัวสอบอีกครั้งหนึ่ง ได้ตั้งแต่ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนผู้ที่เข้ามาตรวจสอบรูปถ่ายที่ ไม่ผ่านนะครับก็ให้เข้ามาที่ระบบเดิมเหมือนกันแล้วก็ดูด้านบนนะครับเราจะมีแจ้งไว้ว่าถ้าท่านที่รูปไม่ผ่านเพราะอะไรเหตุผลอะไรก็ให้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาอีกทีในวันที่ 7 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับรูปแบบของบัตรประจำตัวสอบก็จะเป็นรูปนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำต่างๆนะครับของน้องๆ ที่สนใจที่จะ สมัครสอบเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าอากาศ ประจำปีนี้นะครับประจำปี 67 ก็ สนใจ นะครับเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะครับที่ www.atts.ac.th นะครับหรือที่ Facebook นะครับเพจโรงเรียนจ่าอากาศนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆศึกษาข้อมูลต่างๆให้ละเอียดนะครับทำความเข้าใจได้นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ